หม่อมครับรบกวนลงคลิปใหม่เพิ่มเร็วๆหน่อยครับพ่อผมดูครบหมดแล้ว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 โอ้โห ไฮไลท์อยู่นี่ทีแรกกูนึกว่าปลาวาฬ นี่ แดกตีนนะตีนหมู <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง คิดถึงใจจะขาดกับแฟนๆทาง YouTube คลิปนี้คงเป็นทุบ <laughs> ไม่ได้ทุบเห็นไหมไม่ได้ถ่ายนานจำอะไรไม่ได้ละคลิปนี้คงเป็นคลิปที่เราจะลงใน YouTube ปกติไปลง TikTok ซะบ่อยนะเห็นไหมเขาว่าจิ้งจกทักอะไม่จริงหรอกแม่งรถเมล์ทักไม่รถเมล์ที่นี่รถบัส โอ้ยไม่ได้ถ่าย YouTube นานไปถ่าย TikTok ซะเยอะ TikTok ก็คือเป็นแนวตั้งแนว Facebook เดี๋ยวนี้ก็เป็นแนวตั้ง YouTube ต้องเป็นแนวนอนแบบนี้เต็มเต็มจออย่างนี้นี่คือคลิปหม่อมถนัดแดก เดือนพฤษภาคมมี เอฟ ซี เนี่ย โห inbox มาตามผมทั้งใน TikTok ใน Facebook หม่อมเมื่อไหร่จะลงคลิปใหม่สักที คุณพ่อผมเนี่ยเขาดูจนหมดแล้วคุณยายผมเนี่ยดูหมดทุกคลิปแล้วดูซ้ำแล้วซ้ำอีกหม่อมไม่ลงคลิปใหม่อีกที วันนี้ถือโอกาส มาอยู่ที่ประเทศจีน มาร้านนี้เลยตั้งใจพามาหาร้านอาหารที่แบบเป็นสไตล์สวนอาหาร ของประเทศจีนแล้วกันปกติเนี่ยร้านอาหารในประเทศจีนสมัยนี้นะที่ผมอยู่เนี่ยที่เมืองกวางโจวเนี่ยนี่ออกมาชานเมืองไม่ได้อยู่ในเมืองมันจะเป็นร้านสมัยใหม่หมดละร้านที่อยู่ในตึกในอะไรเงี้ยเป็นอาคารกระจกมีห้ององค์ห้องแอร์ที่เป็นร้านสมัยใหม่แต่ร้านนี้มาพามาดูจุดน่าสนใจมีเยอะแยะพามาเที่ยวจริงๆไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อยากถ่ายด้วยแต่ว่า เนี่ยวันเนี้ย ให้ให้ดูดีกว่าเขาส่งมาอย่างเงี้ยวันนี้เนี่ยวันนี้เลยเก้าโมงเช้า หม่อมครับรบกวนลงคลิปใหม่เพิ่มเร็วๆหน่อยครับพ่อผมดูครบหมดแล้ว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 โอ้โห ทีแรกก็ไม่ได้เจตนาที่จะ <laughs> พอดีผมมาทำธุระทำธุรกิจที่ประเทศจีนแล้วก็มาบ่อยปีนี้เดินทางเยอะเพราะว่าอย่างที่รู้กันผมทำธุรกิจนั่นคือตามใจปรารถนาในเรื่องของร้านอาหารนะครับอัปเดตแล้วกันร้านอาหารเนี่ยตามใจปรารถนาเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยปี 68เนี่ย renovate ใหม่หมดเลยบรรยากาศใหม่หมดเลยมีดนตรีสดนะครับมีคอนเสิร์ตแล้วก็ที่สำคัญกำลังฮิตมากติดชาร์ตเลยวันแห่งคาราโอเกะร้องตามใจทุกวันจันทร์และวันอังคารช่วงนี้เริ่มเริ่มแบบคนเข้ามาสนใจร้องมากเพราะอะไรหนึ่งเราลงเวทีแบบดีเครื่องเสียงดีมากมีจอทีวีใหญ่ๆไว้ร้องคาราโอเกะใหญ่มาก แล้วก็มีนักร้องมาร้องนำมี sound มีไมค์ที่ดีทุกอย่างดีหมดแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องลุกขึ้นมาร้องบนเวทีนี่คือห้องรวมนะห้องบอลลูนนะก็มีจอเคลื่อนที่ไปให้ด้วยแบบไร้สาย ไม่ต้องลุกจากโต๊ะอยู่ที่โต๊ะฮะเดี๋ยวจอเลื่อนไปหาเดี๋ยวมีคนช่วยร้องถ้าไม่กล้าร้องหรือถ้าร้องเองมั่นใจร้องเลยเพราะอะไรรู้ไหมใครร้องก็เพราะเครื่องเสียงดี sound ดีไมค์ดีแสงสีดีทุกอย่างมันมีความสุข perfect ทุกวันจันทร์และวันอังคารร้องตามใจที่ตามใจปรารถนาถนนประเสริฐมนูกิจก็คือเลยเกษตรนวมินทร์เลยช็อกโกแลตวิวมานะครับเยื้องๆกันกรุงเทพมหานครบอกกันชัดๆอย่างนี้นะครับทั้งบรรยากาศแบบริมน้ำหรืออยากได้ห้องคาราโอเกะแบบส่วนตัวก็มี แล้วก็ดนตรีเนี่ยวันพุธน้องแอนอิโมชั่นทาวก็มีแล้วอะไรรู้ไหมเดือนเนี่ยเดือนเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยโก้มิสเตอร์แซกแมนวันเสาร์โอ้โหกินหมูหันฟังเพลงแจ๊ส และยี่สิบแปดพฤษภาเนี่ยเดือนเนี่ย พี่ปูแบ็คเฮดแล้วไม่มีค่าบัตรไม่มีค่าเปิดเอาอะไรมาเปิดก็ฟรีไม่ต้องเสียค่าเปิดเครื่องดื่มอะไรเนี่ยทั้งแอลกอฮอล์ทั้งอะไรเนี่ยนะยกเว้นเบียร์ <laughs> เบียร์ซื้อที่ร้านบ้างแล้วก็อุดหนุนที่ร้านบ้างก็ได้นะครับ จ่ายแค่ค่าอาหารอย่างเดียวคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบนะครับเต็มวงนะฮะ full band นะฮะนะครับแล้วก็วงดนตรีเนี่ยก็มี full band ทุกวงวันศุกร์นี่เป็นวงแนวแจ๊สด้วยแจ๊สแบบฟังเพลงสากลนะครับ แล้วก็วันพฤหัสเป็นวงวีนัท เจ้าของเพลงอะไรก็ไม่รู้ว่าผมก็ลืมนะวันอาทิตย์ไมกี้แบล็กก็มา full band เหมือนเดิมเมนูเพิ่มมากกว่าเดิมราคาเท่าเดิม ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรต่อให้เปลี่ยนบรรยากาศมีดนตรีสดมีนู่นมีนี่มาราคาเท่าเดิมอาหารราคาเท่าเดิมนะครับแล้วก็อัปเดตอีกเรื่องหนึ่งซีอิ๊วหอมก็อยู่หน้าตามใจปรารถนาไก่ซีอิ๊วเป็ดซีอิ๊วก็มีอยู่แล้วก็มีหมูกรอบทองขายอยู่นะครับมีกรอบทองตอนนี้ขายดีสุดคือสามเซียนแล้วก็กำลังจะเปิดแบรนด์ใหม่ที่ตลาดสดธนบุรีไม่ได้แบรนด์ใหม่ต้องเรียกว่าแบรนด์ใหม่จริงชื่อว่าแบรนด์จำดีๆนะหมูกรอบย่างหมูแดงอร่อยเป็ดตับเชียงดีชื่อแบรนด์เออก็คือเอาเอาสินค้าเนี่ยมาเป็นชื่อแบรนด์ไปเลย แล้วก็ไปเปิดที่ตลาดสดธนบุรีนะครับก็น่าจะเปิดสักมิถุนายนนี่แหละก็ได้เจอกันแล้วแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับก็ทำในเรื่องของธุรกิจอาหารสาขาพัทยาขอเลื่อนเปิดหน่อยหนึ่งสาขาเนี่ย ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอัปเดตกันนะตกแต่งเสร็จแล้วแต่ว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวอย่างที่รู้นักท่องเที่ยวน้อยก็เลยเลื่อนเปิด แต่ร้านน่ะเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอโครงการเขาเขาก็เขาก็เปิดขยับเปิดนิดนึงอยู่บนเขาพระตำหนักโครงการ Fisherman Village แต่เขาก็มีร้านร้านแล้วนะมีร้านนิทานคาเฟ่ดังๆเขาก็มาเปิดสาขาย่อยที่นี่แล้วก็มี ร้านสเต็กก็เปิดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดตามใจปรารถนาแหละหมูหันนั่นแหละ As You Wish นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องพลังงานด้วยนำเข้า นะครับคือ ไอ ซี Air เป็นแอร์ระบบใหม่ล่าสุดนะครับระบบใหม่ล่าสุดเป็น ระบบระเหยเย็นระบายความร้อนด้วยน้ำอันนี้ประหยัดพลังงาน สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผลวิจัยรองรับนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ดำเนินการมาเนี่ยเกือบสองปีก็จะได้ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายเพียงเดี๋ยวผู้เพียงผู้เดียวในบริษัทนี้บริษัทใหม่เนี่ยที่มาเนี่ยก็มาเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรื่องพัดลม ยี่ห้อไฮโดวินแอร์นี่คือ ไอ ซี Air พัดลมในยี่ห้อไฮโดวิน เป็นพัดลม อี วี เอ พี คือพัดลมเนี่ยเป็น อี วี เอ พี เนี่ยมันเหมาะสำหรับที่โล่งที่เปิดแต่ถ้าแอร์เนี่ยที่ปิดสบายก็คือมีสอง สองอย่างนี้ที่เป็นในเรื่องของพลังงานนะครับแล้วก็เป็นคือผมทำอะไรเนี่ยมันต้องดีอ่ะเหมือนหมูหันอ่ะเวลาทำเนี่ยผมก็อยากทำให้มันดีที่สุดของผม หมูกรอบก็เหมือนกันหมูกรอบย่างเนี่ยผมก็อยากทำให้มันดีที่สุดสำหรับผมเหมือนกันนะ คนที่เคยติดตามอยู่ก็คงจะรู้เวลาผมทำหมูกรอบเนี่ยนี่นี่ผมก็นำเข้าตู้มาอบมาอะไรหมูหันนี่เราก็ทำให้มันดีที่สุดทุกอย่างขอสะอาดอร่อยแล้วก็ราคาไปกันได้ผมว่ามันโอเคละในเรื่องของอาหาร มาเรื่องของพลังงานก็เป็นเรื่องนี้เรื่องของแอร์แล้วก็พัดลม ระบบ อี วี เอ พี นะก็ใช้ได้ในครัวก็ได้ใช้ในร้านอาหารเปิดก็ได้นะครับพัดลมอ่ะแอร์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยใช้ได้ทุกพื้นที่เลยมีทั้งแบบนู่นแบบนี้เยอะแยะ ก็ อัปเดตให้ฟังอ่ะพูดเยอะแล้วอ่ะหอมด้วยอ่านี่คือสไตล์อาหารของจีนเนี่ยเมนูก็ประมาณนี้แต่นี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 ่เห็นไหมเตา เตาถ่านเนี่ยเรียงกันเป็นตับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงจะเสิร์ฟแล้วร้านนี้มีอะไรดีเอาเข้ามาดูฮะเข้ามาดูเข้ามาดู ฝั่งนี้เขาก็ เป็นครัวโชว์ cooking ฝั่งนี้นี่ยังเป็นฟืนอยู่เลย นี่ดูฟืนเขาเนี่ย นี่เตาฟืน กระทะใหญ่ๆ นะแต่จริงๆผมไม่รู้ว่าเขาใช้เมนูอะไร กระทะใหญ่เนี่ยไม่ได้ผัดมาผัดกระทะแก๊สเป็นเตาแก๊ส ตรงนี้ถ้าร้านน่าจะเป็นร้านที่ ดั้งเดิมมาแล้วกันแล้วก็นี่ ปลาเลี้ยงในถังไม้เนี่ยปลา เนี่ยปลาตัวเล็ก ปลาตัวเล็กถัดมานี่ร้านดังเขาร้านนี้ คาเกะ พะโล้แล้วก็เอาไปย่างเขานี่หม้อหม้อลมร้อนเนี่ยโหทุกอย่างมันร้อนร้อนจีคาเกะ คากิย่างขาหมูคากิอ่ะส่วนที่เป็นนิ้วมันอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามาย่างราคาก็อยู่หนึ่งร้อยบาท ต่อหนึ่งชุดเดี๋ยวเราจะสั่งด้วยอ่ะตรงนี้ก็มีปลาอีก นะมีปลานี่ตัวใหญ่หน่อยแล้วก็ถังนี่ใหญ่เลย นี่ถังนี่ถังนี่ใหญ่เลยก็มีปลา แล้วก็นี่โอ้โห ในโอ่งนี่ยังไม่จบนะฮะร้านนี้ สภาพ สภาพน้ำฮะอยู่ในโอ่งอ่าแล้วก็มาตรงนี้โอ้โหอันนี้ไฮไลท์ไม่รู้จะพูดยังไงไม่เคยเห็นเหมือนกันไอ้ตรงนี้ก็เป็นเซตที่แบบว่าเราคงเห็นทั่วไปอันนี้เป็นโซนเนื้อสัตว์นะเนื้อสัตว์ตรงนั้นก็เป็นผักแล้วก็ display นะนี่ผักทั้งหลายแหล่พริกเพิกมันเมินนี่ไฮไลท์อยู่นี่ทีแรกกูนึกว่าปลาวาฬ นี่เป็นข้อเข่าเสื่อมของผมนะครับเริ่มจากเสียงดังก่อนจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กปวดอย่างต่อเนื่องและเรื้อรังผมก็เลยกินเจ้าตัวเนี้ยตัว J Formula เนี่ยเป็นโภชนะบำบัดได้รางวัลมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในเรื่องของกระดูกและข้อเข่าได้เหรียญทองจากประเทศญี่ปุ่น ก็อยากให้ลองใช้ดู เป็นหมู หมูตากแห้งยิ่งกว่าหมูน้ำค้างอีก หมูน้ำค้างเนี่ยผมเคยกินแล้วเค็มปี๋เลยนี่คือหมูตากแห้งนี่ฮะดูฮะหัวอยู่นี่ ขาอยู่นี่นี่ครึ่งตัวขึ้นไปโน่นเลยนะปลาตากแห้งก็มีหมูตากแห้งก็มีมีทุกอย่างเลยซีอิ๊วก็มีข้าวสารยังมีโอ้แล้วนี่เป็นหมูแผ่นแบบหืมไม่อยากไปจับเขามันน่าเกลียดไปจับเขาไม่ดีเขาเป็น display เขาโชว์ไว้กินได้เปล่าผมก็ไม่รู้อันนี้ก็ปลาตากแห้งหมูตากแห้งแล้วก็เข้ามานี้ ร้านเขาเนี่ยเขาจะแยกไปนี้ มีแยกไปเนี่ยเหมือนเหมือนเขาเป็นเนี่ยเป็นเป็นทางเดินเนี่ยบรรยากาศแบบ โอ้ ออกออกแบบโรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยมนี่เป็นห้องส่วนตัวมีน้ำตกลำธารมานะครับ มีน้ำตกมีลำธารนี่มาตรงนี้มาตรงนี้นี่ฮะมองไปทางนี้ต้องมาทางนี้นี่นี่เห็นไหมอ่าบรรยากาศเขาแล้วก็เป็นห้องส่วนตัวนะอ่าแล้วก็ ผมก็จะพาไปเดินห้องใหญ่แล้วนั่งในห้องใหญ่ห้องใหญ่นี่เขาเหมือนโรงเตี๊ยมเลยบรรยากาศนี่เขาเหมือนโรงเตี๊ยมมากโต๊ะเก้าอี้นี่เขาเป็นไม้ ไม้ไม่เก่าไม้ใหม่แต่ว่าเขาสร้างบรรยากาศให้มันเป็นโรงเตี๊ยม อาหารจานหนึ่งนี่เขาเสิร์ฟแบบ จานใหญ่อะดูดิ ถ้วยเบ้อเริ่มเลย โอ้โหใหญ่มาก ถ้วยเบ้อเริ่มจะกินกันหมดยังไงวะแต่ละโต๊ะที่เขาสั่งเนี่ย จานใหญ่มากบางบางอันนี่ใหญ่เนี่ย ใหญ่เนี่ย เนี่ย ใหญ่มากอะดูแต่ละจานโอ้ นี่โต๊ะเราอยู่นี่อันนี้เพื่อนผมนี่นี่เพื่อนผมอันนี้น้องยาน้องยานี่เพื่อนที่เป็นคนจีนนี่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 มาแล้ว มาแล้ว นี่ฮะคากิที่เราเห็นเมื่อกี้โอ้ นี่กะหล่ำปีน้ำปลาเหรอกะหล่ำปีซีอิ๊ว นี่คากินี่หนึ่งร้อยบาทแน่ เราแดกเลยเพราะว่าอันนี้เป็นเมนู signature เขาแล้วก็หลายอย่างอันนี้อะไรนะยา อ๋อซี่โครงหมู อันนี้ก็ผัดหมู ผัดวุ้นเส้น อ่า ผัดพริกหยวก โอ้ มา อ่า
เป็นหมูหมูหมูน้ำหมูแห้งไอ้
หมูน้ำค้างใช่ไหมหมูเมื่อกี้หมูแห้ง ไม่ใช่หมูน้ำหมูหมูหมูแห้ง อันนี้ก่อนนี่ก่อนนี่คากิ เฮ้ย โอ้ เขานี่เขาเขาต้มหืมกลิ่นหมาล่าหึงเลยหมาล่าเนี่ย อืม หนังตึงๆอืม อืมก็แปลกดีเขาเอาไปคงไปต้มก่อนแหละแล้วก็ เอามาย่างแล้วก็โรยผงหม่าล่าโรยงาเข้าไป ก็กรุบกรุบมันมัน อ่าแดกตีนนะตีนหมู <laughs> อืม ไม่ได้เจอ เอฟ ซี ถนัดแดกนาน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องซอยหน่อยไอหมูเมื่อกี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย หมูหมูหก เหมือนไหม ดูที่จะหมูเหมือนหมูน้ำค้างไหม
หมูที่แขวนไง
ฮะ
หมูที่แขวน
หมูที่แขวนเนี่ย หมูแห้งหมู ไม่เค็ม ออกไปเหมือนแฮมแฮมอร่อยไม่เค็มมากหมูน้ำค้างเค็มปีเลย แต่ว่ามันก็เป็นรสชาติเขานะแต่ว่านี้อร่อย เนี่ยมันก็ดี กะหล่ำปี ซีอิ๊วคล้ายๆบ้านเราอะกะหล่ำปีน้ำปลาแต่ว่าที่นี่เขาผัดซีอิ๊ว เมืองจีนไม่มีน้ำปลาถ้ามีแต่ซีอิ๊ว อ่ะ อ๋อคุณลองนี้หน่อย อืม เนี่ย นี่ก็ซี่โครงหมูอืมหั่นมาสวยเชียว อืม ผักกระเทียมพริก ว้าวเลย ไอ้นู่นอ่ะหมูแห้งอ่ะอร่อยมาก อร่อยมากหมูแห้ง อืม อืม คิดถึง เอฟ ซี YouTube หม่อมถนัดแดก จริงๆปีนี้มันเข้าปีที่สิบแล้วคือต้องบอกงี้ ปีนี้ผมคงไม่ได้เดินทางที่จะแบบตั้งหน้าตั้งตาถ่ายคลิปเหมือนแต่ก่อนคงแบบเนี้ยมาทำธุระมีโอกาสก็จะถ่าย YouTube กันไปแต่คงไม่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วต้องขอโทษด้วยที่ ไม่สามารถ จะทำเหมือนแต่ก่อนได้ เพราะด้วยธุรกิจ ที่มันมากมาย ด้วยอายุที่เยอะ น้ำหนักที่เยอะ ก็ลดน้ำหนักมาประมาณนึงละก็ไม่อยากกลับไปมีน้ำหนักที่มันมากมายเหมือนแต่ก่อนละ เพราะว่าเราก็ต้องรักษาสุขภาพเราด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ ตัดสินใจที่จะ ไม่ได้เป็นหม่อมถนัดแดกคนเดิมแล้ว ส่วนส่วนใครที่ที่ที่อยากดูอยู่ก็ ก็จะพยายามทำถ้าไม่มีคลิปไหนในอาทิตย์ไหนเนี่ยก็จะให้ให้น้องๆ ที่เป็นตัดต่อเนี่ยพยายามยำคลิปรวมเก่าๆมาให้ดู แต่คลิปใหม่ๆเนี่ยก็ต้องอย่างเงี้ยเวลามีโอกาสจะสบโอกาสก็จะพยายามอัปเดต แต่ถ้าอัปเดตจริงๆเนี่ยชีวิตผมเนี่ยจริงๆมันก็ไปอยู่ใน TikTok ซะเยอะตอนนี้ก็ทำธุรกิจค้าขายออนไลน์ด้วยอะไรด้วยมันก็เลยทำให้แบบ ไม่ได้เดินสายละ ปีนี้ก็คงทำธุรกิจอย่างจริงจัง ให้มันมากขึ้น เพราะว่าธุรกิจผมเริ่มเยอะขึ้นเวลามันก็น้อยลง ในการที่ทำ YouTube และอย่าง YouTube ไม่ใช่อาชีพ YouTube เพื่อความสุข ที่ผ่านมาก็ ไม่ได้ถือว่า YouTube เป็นอาชีพเพราะว่าไม่เคยรับจ้าง ไปรีวิวให้ใคร ไปเพื่อใจหัวใจล้วนๆขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่และยังคิดถึงกันอยู่ ก็ เลือกดูน้องๆ YouTube รุ่นใหม่ กันได้เลยเต็มที่ ส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกอัปเดตให้ฟังว่า ตัวผมก็จะ มีโอกาสก็จะทำ แบบนี้แล้วก็ธุรกิจที่ผมมีเนี่ย ตามใจปรารถนา แอชวิท สวนอาหาร หลากหลายรูปแบบจัดงงจัดงานอะไรก็ว่าไปร้านอาหารไซส์ขนาดกลาง สนับสนุนผมด้วยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ซีอิ๊วหอมแล้วก็หมู กรอบย่างหมูแดงอร่อย เป็ดตับเชียงดีนี่คือชื่อแบรนด์นะ เออเปิด สาขาแรกที่ตลาดนัดธนบุรีแล้วก็มีขายที่ที่ร้านซีอิ๊วหอมด้วยนะครับทั้งหมูกรอบหมูแดงแล้วก็อะไรต่างๆแล้วก็ ไอ ซี Air แอร์ระบบ ใหม่ล่าสุดระเหยเย็นระบายความร้อนด้วยน้ำประหยัดไฟ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผลงานวิจัยรองรับแล้วก็พัดลมไฮโดรวิน ครัวใครร้อนก็มีตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย พร้อมท่อนะครับเป็นเป็นเป็นเนี่ยเป็นพัดลม ระบบ อี วี เอ พี เนี่ยนะนะใช้น้ำนะครับ อันเนี้ยโปรโมชั่นตอนนี้ มีพัดลมหนึ่งเครื่องใหญ่อย่างนี้ มีท่อ เป็นแบบนี้เก้าเมตร นะครับมีมีเกล็ดลงมาเนี่ยจากเซ็ตปกติอย่างนี้นะ ปกตินะไม่รวมติดตั้งนะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้เหลือ หกหมื่นแปดพัน บาทเฉพาะคนที่ดูรายการหม่อมถนัดแดกเท่านั้นให้สามเดือนพฤษภามิถุนา อะไรต่อกรกฎาสามเดือนนี้โปรโมชั่นนี้เปิดตัวแล้วกันคนที่อยากใช้มีร้านอาหารเนี่ยโปร่งๆอย่างนี้โล่งๆอย่างนี้นะเอาไปใช้ได้เลยร้านหมูกระทงหมูทะสบายในครัวโปร่งๆโล่งๆอยากเติมความเย็นให้พนักงานเอาไปใช้เลยสบายโปรโมชั่นดีมากติดตั้งง่ายใครก็ติดตั้งได้ สบายเรื่องแอร์ก็อีกเรื่องหนึ่งพัดลมก็อีกเรื่องหนึ่งขายของหน่อยแล้วกันสนับสนุน ผมได้นะครับแล้วก็เวลาผมทำอะไรเนี่ย ไม่ดีไม่ทำ เกรงใจและอายเขา ต้องดีเท่านั้น ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี หม่อมหม่อมถนัดแดก จะเจอกันอีกแน่นอนแต่จะไม่ได้แบบ พูดป้าเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้เดินทางไปนู่นมานี่ถ้ามีโอกาสจะทำแต่ไม่มีโอกาสเนี่ยขออนุญาตเจอกันที่ตามใจปรารถนาเจอกันที่นู่นที่นี่ทักทายกันได้นะครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณจริงๆจากใจเลยขอกินหมูต่อ <laughs> แดกเล็บก่อนได้ไหม <laughs> อืมล้างเล็บยังไง อืมอันนี้ไม่อร่อยเนี่ยเนี่ยเล็บเบลอเลย เนี่ย เล็บด้วยอะไรคะ
สวัสดีครับ
อ่ะใครเขา อืม สวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก